การ
เบิร์ด <laughs>
เป็นการแก้ปัญหา
เดี๋ยว
หลบก่อนเนี่ยวะ
ในทางอ้อมตอนนี้เป็นการแก้ปัญหาในทางอ้อม
<laughs> ยกยกคอเอา
ยกไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆเออ
อยู่ไปเรื่อย
ยกไปเรื่อยๆจะเข้า
เดี๋ยวมาดู
<laughs>
กันแล้ว
เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดูนะ
พอถึง พอถึงต้นไม้ก็ตึ้ม
เดี๋ยวมาดูนะก็
ไม่ตึ้มไม่ตึ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเรื่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะต้นไม้ต้นไม้จะแพ้หรือฮอชนะ
ๆอ่ามาดูมาดู
<laughs>
มารอดูเลย
เรามาวัดโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซ่อมก่อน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 
ตู้ม <laughs> โอ้ยจิบหายแน่เลยวะ พี่พี่โก้สู้
มาแล้ว มวยคู่เอกนะฮะตอนนี้ระหว่างฮอกับต้นไม้
ๆ <laughs> พี่โก้สู้ๆพี่โก้
ฮอต้นไม้
มาแล้วเว้ยเริ่มจะดีแล้ว
ไป พี่ว่าเราไปเอารถไปเอารถมาชนต้นไม้มันง่ายกว่าไหม
ว่าวิธีนี้น่าจะดูดีกว่านะครับเชื่อผมดี จะดูได้ดูดูมวยคู่เอกด้วยเนี่ย
เออ
เออรอดูเนี่ย
รอบหน้ารอบหน้าผมว่ามันควรจะระเบิดเลย
คอยคอยดูคนตายเลยวะ
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้ลองดูเนี่ยนะซ่อมเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ขึ้นไปหมุนขึ้นไปหมุน
อ่าต่อไปต่อไปไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนอันปิ๊บไปเลยได้ไหมอ่ะ
มันต้องเพราะว่า ไม่ไม่มันต้องพังก่อนอะ
ไม่ได้
เราต้องพังก่อนอ๋อโอเค ผมว่า
อุ้ยน้ำมันเกือบหมดเลย
เอาละครับต้นไม้ปะทะปะทะกับฮอนะ
แล้ว อ่า
อ้าวหาย
อ้าวใบพัดด้วนแล้วครับฮอเสียเปรียบแล้ว
อ่านั่งดูนะนั่งดูนั่งดูก่อนนั่งดู
ต่อไประวังครับระวัง ตูม
โอ้เริ่มเข้าไปใกล้แล้วนะฮะ
เอาละเอา
เริ่มเข้าไปแล้วเริ่มเข้าไปแล้ว
เป็นศึกระหว่างต้นไม้กับฮอ
ไม่ขยับเลยครับไม่ขยับเลย
มาขยับเลย
อ่าเริ่มเรื่อยๆแล้วเริ่ม
เจ๊งครับจบครับจบเสมอเสมอ
เร็วๆแล้ว
เข้าไหมเข้าไหมต้นไม้จะต้นไม้จะ
ต้นไม้จะล้มไหมต้นไม้จะล้มไหม
จะไปหรือหรือฮอจะบิน เอาแล้วเริ่มแล้ว
รู้สึกว่าต้นไม้จะอยู่แล้วฮอจะไปแทน
ลองอีกรอบลองอีกรอบนั่น
เอ้ยไป
เฮ้ย
ไป
แล้วเย
ฮอชนะฮุ
ฮ
้
เล
อชนะ
ตบ่มือตบมือ very good ไหม
มันใช่เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ววิ่งไปเสร็จแล้วฮอตู้ม
แล้วฮะตอนนี้มวยคู่เอกของเราก็เป็นฝ่ายฮอนะฮอชนะไปนะฮะหนึ่งต่อ
เออ
ฮอชนะแล้วเย่
ศูนย์
ตบมือครับตบมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามอบมอบมอบเข็มขัดเป็นเป็นเป็นเครื่องอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
เฮฟเฮฟวีเวทใช่ไหมรุ่นนี้โอ้
<laughs>
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามอบเข็มขัดเป็นอะไรวะที่ใบพัดเออใบพัดให้มันแล้วกัน
ได้ได้ กำลังกำลังส่งมอบใบพัดอยู่ตอนนี้
ใบพัดหาย
กำลังให้ช่างให้ช่างให้ช่างซ่อมฮออยู่
มานะฮะเนี่ยเรียบร้อยฮะเชิญ
<laughs> เอ้ยเสร็จแล้ว
ไป
เชิญ
ไปบิน
ไป
เชิญช่างขึ้นฮอเลยฮะเชิญช่างขึ้นฮอ
บิน
ช่าง
หรือว่าช่างยังไม่ขาย
ช่างยังไม่ได้ขายทองเลย
เอาเหรอ
นี่นี่ช่างแก้ปัญหาเรื่องฮออยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไปไป เดี๋ยวไม่ใช่ระเบิดเครื่อง
ไปไปตรงแอร์ไปตรงแอร์หาตังค์หาตังค์
<laughs> เย
ไป้ไป